เปิดเทปนี้นะครับจะพาไปดูต่อต่อและแก๊งสาวๆไปเล่นหิมะกันที่สกีรีสอร์ทครับ
ทำไรอะพี่ต่อ
แก้ผ้า เปล่าเดี๋ยวจะไปที่สกีใช่ไหมแล้วเราจะไปเล่นเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ ที่เป็นที่เป็นห่วงยางอ่ะแล้วเล่นอ่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดไม่งั้นเราไม่เปลี่ยนกางเกงมันจะเปียกกางเกงเราได้เขาก็เลยให้เราใส่กางเกงที่แบบกันเปียกเขา
เออ อะไรนะ เออเออ
ค่าค่าเช่าหมื่นห้าพันเยนถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบสี่ร้อยบาทนะครับ
วอนวอน
จริงๆแล้วไม่อยากเปลี่ยนนะแต่ว่าเดี๋ยวเสร็จจากนี้เสร็จเราจะไปที่อื่นต่อไง เห็นไหมบ้านนอกมั้ง บ้านนอกมั้ง ทำไมนะ
ไม่หรอก
โอเคป่ะ
โอเคค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไปเล่นเสร็จเราก็ต้องกลับมาที่นี่นะมาเปลี่ยนชุด แล้วกางเกงนี่เราจะเอาไปด้วยหรือว่าเดี๋ยวเราทิ้งไว้ในรถเหรอ
จ้ะ
หรือไง
อะไรนะพี่
กางเกงอ่ะ เราจะเอาไปด้วยเดี๋ยวทิ้งไว้ในรถ
กางเกงเอาไปด้วยค่ะ
ไม่รู้อ่ะตามมาไป
เช็ดตังค่ะ
นี่ทุกไซส์เลยเช่าเต็มเลย และสำหรับคนที่เล่นสกีด้วยนะแต่เราไม่ได้เล่น อ่ะ สกีรีสอร์ทนะครับเนี่ย โก เรามากันถึงสี่คนเดี๋ยวเรานั่งเนี่ยเคเบิลขึ้นไปข้างบนแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาไอ้ที่ bump อ่ะ ที่ bump แล้วสไลด์ลงมาได้ เขาทิ้งให้เราอยู่ที่นี่สามชั่วโมงนะครับ ไปไปเลย ไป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  ไปไป ตอนนี้ก็อยู่ใน cable car นะครับขึ้นไปด้านบนสูงสุดเลยแล้วถ้าเกิดคนที่จะเล่นสกีแต่เราไม่เล่นสกีนะเราอยากเล่นห่วงยางไม่รู้เรียกว่าอะไร ถ้าหาเจอนะเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูนะครับที่นี่เขาเรียกสโนว์แลนด์อยู่ห่างจากโซลประมาณสองชั่วโมงนะครับ เก็บภาพบรรยากาศให้นะครับ
ตอนนี้นะครับได้ขึ้นกระเช้ากันแล้วมุ่งหน้าไปหาหิมะอันบริสุทธิ์กันครับ ถึงจุดเล่นหิมะแล้วนะครับต่อต่อขอลงไปเก็บความสดชื่นนะครับถ่ายรูปน่ารักน่ารักกับหิมะน้อยๆกันก่อนนะครับที่เราจะไปเล่นกัน
โอ้ดู รอเล่นสโนว์บอร์ด ใช้เวลาชั่วโมงกว่าๆนะกว่าจะได้เล่น นะคนเยอะมากครับ มาแล้วอ่ะก็ต้องเล่นนะครับ เอาละค่ะเริ่มถ่ายแล้วนะคะ เป็นไงคะสาวๆ พี่อู๋ เป็นไงครับพี่อ้อ หมูปิ้ง ทำทำเสียงด้วยค่ะ
โอเคค่ะ ลำบากตอนลุกนี่ละมั้ง
ได้ได้สวยเชียว เออ ต้องถ่ายขวางเลยค่ะถ่ายขวาง วิดีโอถ่ายขวาง เออใช่ใช่ ค่ะ
เขาจะไปแล้วนะ
is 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 เนี่ย ได้แล้วเขาเตรียมดันแล้ว เอ้ is is
ไปแล้วเหรอ
เนี่ย ได้แล้วเขาเตรียมดันแล้ว
จะอยากให้เห็นป้าด้ว้ย
เอ กรีดหน่อยกรีดหน่อย วันใหม่แล้วนะครับวันนี้เราจะ เปลี่ยนแนวแล้วเราไม่ไปเที่ยวพวกสกีอะไรแล้วเราอยู่ในเมืองไปเปลี่ยนลุคกันแล้วไปดูว่าใครเปลี่ยนลุคแล้ว ถูกใจมากที่สุดนะครับแต่วันนี้พี่อู๋เนี่ยนะดูเป็นสาว Londoner มากเลยนะคะ นะตามตามมาพี่อ้อพาไปค่ะไปขึ้นไหนคะ ขึ้นไหนอ๋อไปทางนี้ไปทางนี้ ไป
กิจกรรมวันนี้นะครับต่อต่อจะพาไปทำสวยนะครับทำหล่อกันในวันชิลๆนะครับ เดินเที่ยวเดินหาของกินกันครับ
วันใหม่แล้ว พี่อู๋จะพาไปไหนคะ
ไปตัดผมค่ะ
ตัดผมใช่ไหมคะเปลี่ยนลุคกันนะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวดูนะลุคเราจะเข้าตา
อันนี้เราผม
อะไรนะโอป้าหรือเปล่า ทำไมคะที่บอกผมเนี่ย
ผมยาวถึงกลางหลังเลยค่ะ
อ๋อผมยาวแล้วแล้วดูวันนี้พี่อู๋แต่งตัวนะคะ อืม total look นี่นะเป็น Londoner เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เจอฝรั่งต้องเกี่ยวแล้วนะ
ใช่ไหม
เออชอบคนไหนเดี๋ยวบอก เดี๋ยวต้องแยมเกี่ยวให้
ตกลงน้องแยมได้
<laughs> ไม่หรอก ไปสถานีอะไรนะพี่อ้อ แอปจงค่ะไปตามมาครับพี่อ้อนำตาม
ชาวแก๊งของเราวันนี้นะครับ เดินทางด้วยรถไฟฟ้าใต้ดิน มุ่งหน้าไปร้านทำผมกันครับ
ก่อนจะไปเปลี่ยนลุคเปลี่ยนโฉมนะครับ ทานกาแฟรองท้องก่อนนะครับ ร้าน ปารีสบาเก็ตคาเฟ่ตามมาครับ ตอนนี้เราก็อยู่ร้านปารีสบาเก็ต คาเฟ่นะครับ ทานอะไรก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไป ทำผมกันนะครับ เออดีเลยที่ก็สวยโอเค นี่ก็บรรยากาศภายในร้านเขานะครับ พี่อู๋ทานอะไรยกให้ดูหน่อย พี่อู๋ไม่กลัวอากาศเลยนะพี่อู๋ฮะพี่อู๋ไม่กลัวอากาศเลยนะทานน้ำแข็งในเช้าเลยนะเนี่ย
ติดค่ะ
นี่ก็เป็นหน้าตาของเรานะครับที่เราสั่ง
กินกาแฟขนมกันเบาๆแล้วนะครับ ไปร้านทำผมกัน ตอนนี้ชาวแก๊งเรามาถึงร้านแล้วครับ
ถึงแล้วครับร้านทำผม จะเปลี่ยนโฉมวันนี้พี่อู๋จะเปลี่ยนทรงอะไรคะ
ไม่รู้เลยค่ะ
เดี๋ยวให้ช่างเขาออกแบบให้เนอะ ดีนะด้านล่างก็เป็นร้านกาแฟด้วย เอ้ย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 ปิดตูเปิดกุช มารู้งี้เรามากินที่นี่ก็ดีนะ น่าทานมาก ด้านล่างเป็นร้านกาแฟนะครับแล้วก็ร้านทำผมก็ขึ้นไปข้างบน นะครับ โอเค thank you พี่อู๋ระวังนะคะ ห่วงพี่อู๋ค่ะห่วงพี่อู๋ ห่วงอู๋ค่ะเออน่ากินนะโกซองเมื่อกี้ เออ
มาถึงร้านทำผมแล้วนะครับ ต่อต่อไม่รอช้านะครับ เรื่องความสวยความงามนะครับ ต้องมาก่อน เดี๋ยวรอชมกันครับว่าจะสวยหล่อกันขนาดไหนครับ
เริ่มทำผมแล้วนะคะ
อืมอ่าอ่าไม่ใช่ไม่ใช่
Uh,
ไม่ใช่ใส่ครับ
Same time.
เอาทรงไหนคะพี่ต่อ
ตรงนี้ในรูปให้เขาดู
อ่าเดี๋ยวหนูค่อยดูนะ
ให้
สับผมก่อนใช่ไหมคะ
วิดีโอใช่ป่ะ
ใช่จ้า
เออ เนี่ยเริ่มละกำลังจะแปลงร่างแล้วใช่ไหม ดูคอยดู อ๋อ sorry sorry ลืมถอดแว่น ไปถ่ายรูป ที่ถอดแว่น
อันนี้คือตัดเสร็จแล้วใช่ไหมคะพี่ต่อ
เสร็จแล้วค่ะ ใช่
ถูกใจไหมคะ
ถูกใจมากเป๊ะเลย
เป๊ะเลยไหม
เอาแบบมาแบบไหนนะตัดเลย
ตัดเลย
แล้วก็เราสามารถบอกเขาได้หมดว่าเอ้ยตรงนี้เราต้องสั้นหน่อยนะอะไรเงี้ยเขาก็น่ารักทำให้ละเอียดเลย
อ่า
แล้วก็เซตออกมานะ ทรงเดียวกันเลย เพียงแต่ว่าทรงเป็นผู้ชายแต่คนตัดเป็นทอม
เป็น
ดีดีโอเค
คนตัดเป็นไง
ดีมารยาทดีน่ารัก อ่า
หน้าตา
หน้าตาก็เป็นสไตล์เกาหลีเลย อืมแล้วของหนูล่ะคะชอบไหม
ชอบค่ะ
ชอบใช่ไหมครับ
ของหนู
โอเค ใส่แว่นให้ท่านผู้ชมดูนิดนึงว่าแบบใส่แว่นเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ย ผู้ชายไหมผู้ชายไหม
อันนะ สวยหล่อเลยค่ะ
โอเค
นี่อ่ะ
นี่ที่ต่อกินไปละกรอบเบาแต่เรากลัวเดี๋ยวคนเดียว ไม่มีเสียงยืนยันต้องให้ แจกพี่ลองกินดูอีกคนหนึ่ง เป็นไงจ๊ะ นะกรอบเบานะ พี่อูขาพี่อูลองดูนี่หน่อยบันช็อกโกแลตบันกาแฟอ่ะ
ค่ะ
เพราะข้างในมีชีสดูซิว่าถูกปากพี่อูหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวทาร์ตไข่ให้พี่อ้อลอง
สวยหล่อกันทุกคนแบบนี้นะครับ หนุ่มๆเกาหลีต้องมีหันมามองกันบ้างละครับ
พี่ขานี่เราอยู่ไหนอีกทีบอกอีกทีสิคะ
เออสตาร์ฟิลค่ะ
สตาร์ฟิลอยู่อยู่ที่ที่ไหนนะคะห้างอะไร
เอก
โคอีกใช่ไหม
ใช่
โอเค เรามาแล้วนะปีที่แล้ววันปีนี้เราก็มามาใหม่ ว่ามีความแตกต่างกันหรือเปล่า เพราะเรามีสมาชิกใหม่
คราวที่แล้วอาจจะมาเย็นด้วย
ใช่แสงมันมืดเนี่ยนะแต่ครั้งนี้ดีสว่าง แล้วพี่อ้อเดินไปไหนแล้วคะพี่อ้อบอกอยู่ฝั่งนี้ ผมไปฝั่งนู้นคือฝั่งนู้นของพี่อ้อที่ไหน ไม่น่าจะเดินออกนะพี่อ้อน่าจะอยู่ในนี้พี่อีทน่าจะไปฝั่งนู้นบันไดฝั่งนู้น ใช่ป่ะเนี่ยฝั่งนู้นเพราะเมื่อกี้เราอยู่ฝั่งนี้ ใช่ไหม เนี่ยน่าจะฝั่งเนี้ย เพราะเมื่อกี้เราอยู่ฝั่งนู้นไง เพราะเห็นพี่อ้อบอกว่าเนี่ยข้ามมาฝั่งนี้ นะครับ ใช่ไหม เนี่ยหนังสือเขาบอกที่นี่ยังมีหนังสือเป็นล้านเล่มเลยนะ มีทุกอย่าง คนตึมมาก
คนเยอะมากๆนะครับ ต่อต่อมากันที่ห้างโคเอกนะครับ สถานที่ยอดฮิตของท้องที่นี้นะครับ ใครชอบหนังสือถูกใจที่นี่แน่นอนครับ
นี่นะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างบนแล้ว ดูพี่อู๋ถ่ายแบบอยู่
เทปนี้นะครับลากันไปกับห้างโคเอกนะครับ สวรรค์ของคนชอบหนังสือเลยล่ะครับ แล้วพบกันใหม่ในเทปหน้าเที่ยวไปกับสองต่อครับ